การเกิดใหม่ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ จิ้นชุนสางอย่าได้ใจไปคราวที่แล้วเป็นเพ่อท่านโชคดีแต่ปีนี้สำนักหลิงโจของเราเต็มไปด้วยผู้ที่มีพรสวรรค์เจ้าคอยดูให้ดีก็แล้วกัน เอ๋พูดเช่นนี้มันจะไม่โอ้อวดเกินไปหน่อยหรอ พวกเจ้าทุกคนคงเป็นหน้าใหม่ในปีนี้สินะ แล้วอัจฉริยะในรอบร้อยปีของเจ้าล่ะหายไปไหนทำไมถึงไม่เห็นเขาไม่ใช่ว่าเขากลัวเลยไม่กล้ามาหรอกนะซูจี้ชิงเป็นคนของราชสำนักแล้ว เลยเป็นตัวแทนของสำนักเราไม่ได้ น่าสงสารจริงๆลูกศิษย์เพียงคนเดียวที่มีความสามารถแต่กลับลงแข่งไม่ได้คราวนี้พวกท่านคงไม่มีความหวังที่จะชนะแล้วละ ข้าแนะนำให้พวกเจ้านั่งดูเฉยๆดีกว่าถ้าลงไปบนเวทีมันจะขายหน้าเฉยๆหากเป็นคำพูดสำนักหลิงโจของพวกเราย่อมสู้ท่านไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งนั้นก็รอดูกันบนเวทีก็แล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่สถานที่แห่งนี้ วันนี้เป็นงานชุมนุมหยวนวู่ที่จัดขึ้นทุกสามปีพวกเจ้าทุกคนจะกลายเป็นเสาหลักในอนาคตของเมืองแห่งนี้งานชุมนุมครั้งนี้เราจะร่วมกันหารือเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้และเพื่อพบปะเพื่อนฝูงผ่านการต่อสู้ในครั้งนี้ และข้าหวังว่าทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่คิดว่าข้าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดต้องขอบพระคุณท่านหัวหน้าจริงๆในเมื่อเจ้ามาอยู่ที่นี่แล้วคงไม่คิดที่จะเป็นแค่คนดูเท่านั้นหรอกนะ แม้การฝึกฝนของข้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากภายใต้การสั่งสอนของท่านแต่ดูเหมือนจะมีอาจารย์จากสำนักมาเข้าร่วมด้วย ข้าเกรงว่าข้า ถ้าเจ้าเข้าร่วมบางทีเจ้าอาจทำให้ทุกคนประหลาดใจก็ได้ประหลาดใจงั้นเหรอ ข้าคิดว่าเจ้ามีพลังที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่ได้อย่างแน่นอน ท่านหัวหน้าท่านคิดเช่นนั้นจริงๆเหรอ ด้วยการชี้แนะจากข้าเจ้ายังกลัวว่าจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้งั้นหรือ ได้ด้วยการสั่งสอนจากท่านหัวหน้าและด้วยความแข็งแกร่งที่ข้ามีข้าต้องชนะได้แน่ใช่ต้องอย่างนี้สิรีบไปสมัครเลย คุณทรายคะ แม้ว่าดาฟ้าจะก้าวหน้าไปมาก แต่พื้นฐานของเขายังไม่แข็งแกร่งพอ ท่านปล่อยให้เขาลงแข่งมันจะดีหรอคะ แม้ว่าพื้นฐานจะมีความสำคัญ แต่ข้าคิดว่าสิ่งที่ดาฟาขาดมากที่สุด คือความกล้าหาญ และขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ ข้าเชื่อว่าหลังการต่อสู้ครั้งนี้ประสบการณ์และความสามารถของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เริ่มการต่อสู้ได้ จบหรือยัง คราวนี้ตาของข้าบ้างล่ะ ฮ่าฮ่า บอกเลยว่าเด็กคนนี้ต่อสู้ได้ดีจริงๆ ให้ตายสิ เล่าจิน ทำไมท่านถึงได้ฟิวขาดเช่นนี้ บาทหลวงหวัง ในที่สุดท่านก็มาสักที เบาๆหน่อยไม่ได้หรือไง เจ้ากลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้ยินหรอ ขอโทษที พอดีข้าประมาทไปหน่อย โอเค ไม่ต้องพูดให้มากความ เจ้าเชิญข้ามามีเรื่องอะไรงั้นหรอ เดิมทีคิดว่าพวกเราจะสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งครั้งนี้ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักหลิงโจในปีนี้กัน จู่ๆก็มีคนที่มีฝีมือมากมายโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ถึงยังไงสำนักหลิงโจก็เป็นนิกายเก่าแก่ที่ก่อตั้งมานานกว่าร้อยปี แม้ว่าครั้งก่อนผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การแข่งขันครั้งนี้สำคัญต่อสำนักยุนอย่างมาก พวกเราจะแพ้ไม่ได้เป็นอันขาด ข้าซื้อสิ่งนี้มาด้วยเงินจำนวนมาก เป็นยาระบายที่แรงที่สุดในโลก ท่านเอาใส่ในอาหารของพวกเขา เราควรดับไฟตั้งแต่ต้นลมซะ นี่มัน ไม่ต้องกังวลไป นี่เป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จบแล้วละ
Wow.
ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ